สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมายิงไข่ไดโนเสาร์กันเด้อครับเด้อ เอาละมึง ไข่เหียเบิดเลย พะนะ ไข่เหียเบิดเลย เอาละมึง พะนะ
ตายมึงตาย
เอาละมึง พะนะ พื้นแล้ว เอาละมึงบัดที่นี่ตายคักๆมึงตายเอาละเว้ยเอาละเว้ย มามึงบัดที่
ตายมึงตาย
มันมาแล้วเอามันแม่สู้เอามันแม่ เอาละมึง พะนะ ไข่เหียเบิดเลย
พื้นแล้ว
เอาละมึงบัดที่นี่
ไข่เหียเบิดเลย
ตายคักๆมึงตาย โคตรแม่งเอ้ยตายซ้ำ